สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พี่ๆจ๋า อ่า แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะ ได้แนวทางแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ เดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ใต้คอมเมนต์บ้านซับร่ำรวยนะคะ สามารถกดทักหาน้องแอดมินได้เลยเนาะ สำหรับท่านที่เสี่ยงโชคบ้านนี้ครั้งแรกนะคะ อ่า ครบหนึ่งร้อยได้อีกห้าสิบนะคะ พี่ๆจ๋า แล้วก็แจ้งแอดมินด้วยเนาะว่ามาจากช่องพนิดาพารวยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อน ค่อยไปดูของวันที่เก้านะคะ ผลของวันที่หกเนาะ ผลที่ออกหกตัวก็คือ สี่ สาม ห้า แปด หนึ่ง หก นะคะ แอดให้เด่นที่สอง แปด สี่ ไปเนาะ แต่ว่าสองไม่มานะคะ ในรอบนี้สองหลุดไปตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่า สำหรับตารางตัวเด่นของเรานะคะ สี่มา สามมานะคะ ห้าไม่มา แปดมา หกมา อ่า ก็จะหลุดห้ากับหนึ่งเนาะ ส่วนตัวเด่นของเรานะคะ เด่นของเราในหลักแปดก็จะมาล่าง อ่า ล่างของสี่ตัวเนาะ เดี๋ยวเราดูผลก่อนนะ ล่างของหกตัวก็คือ สี่ สาม นะคะ ล่างของหกตัว สี่ สาม ก็คือมาในที่เด่นสี่ อ่า มาในเด่นสี่นะคะ สี่ สาม มาเข้าตารางนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า สี่ สาม เข้าตารางนะคะ ส่วนล่างของห้าตัวก็คือ สาม ห้า แอดก็หลุดไป ล่างของสี่ตัวก็คือ ห้า แปด ห้า แปด หลุดไปนะคะ มาเฉพาะในเด่นแปดเนาะ มาในเด่นแปด ดูหลักแปดของแอด แต่แปดห้าไม่มานะคะ พี่ๆจ๋าเด่นในหลักแปดมานะคะ ส่วนบนเนาะ แปด หนึ่ง หก อ่า แอดนี้แอดก็หลุดไปนะคะ มาเฉพาะตัวเด่นแปดเด่นสี่นะคะ แล้วก็ตารางเข้าล่างของหกตัวนะคะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นแนวทางอื่นๆด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวไปตามต่อกันจ้า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่พี่จ๋า แอดคำนวณไปตามสูตรเนาะ เข้าได้หลุดได้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่า มาดูตัวเด่นกัน ตัวเด่นกับ อ่า เด่นวิ่งรูดเนาะ แล้วก็เด่นตารางนะคะ เด่นในตารางก็จะมีสามนะคะ เจ็ด เก้า หรือหกนะคะ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ อ่ะ เด่นของแอดก็มีเจ็ด สาม แล้วก็หนึ่ง เด่นสุดในตารางนะคะก็คือเจ็ด สาม หนึ่ง อ่ะ ส่วนตัวที่แอดจับคู่นะคะในหลักเจ็ด อันนี้แอดเน้นไปที่เจ็ดเนาะ เน้นไปที่เจ็ดนะคะ เจ็ดแอดก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เนาะ อ่ะ ทีนี้เด่นในหลักสาม เด่นในหลักสามของแอดนะคะ ก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามหก แล้วก็สามแปดนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นเนาะ มาดูอ่าแนวทางในชุดกันนะคะ กันที่หนึ่ง ชุดกันกันที่หนึ่ง กันที่หนึ่งมีอะไรบ้างนะคะ กันที่หนึ่งของแอดก็จะมีหนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งนะคะ พี่ๆจ๋าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ ถ้ามีตัวที่ชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่นี้พี่น้องจ๋า เด่นในหลักเจ็ดของแอดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดหกก็อย่าลืมกลับหัวเป็นเจ็ดเก้าเนาะ อ่า เด่นในหลักสามนะคะ พี่ๆจ๋า เด่นในหลักสาม สามศูนย์ สามแปดนะคะ อ่า ทีนี้เด่นในหลักหนึ่ง หนึ่งศูนย์ แล้วก็ เก้าหนึ่งนะคะ อย่าลืมกลับหัวเป็นหกหนึ่งด้วยเนาะ เผื่อมาแล้วมาอีกได้นะคะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้นะคะ เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋า อย่าลืมนะคะ ได้แนวทางของแอดแล้วเนาะ อ่า สามารถเข้าไปเสี่ยงโชคได้ที่บ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ แอดปักหมุดไว้ให้กดเข้าไปได้เลยเนาะ ถ้าเป็นสมาชิกครั้งแรกนะคะ แจ้งด้วยเนาะ แจ้งทางแอดมินด้วยนะคะว่ามาจากช่องพนิดาพารวยนะคะ อ่า ซื้อหนึ่งร้อยได้อีกห้าสิบนะคะ พี่ๆจ๋า ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ